สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ โอ้โห หอบมาเป็นรถเกียรติแต่หัวหน้า กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจ Facebook บ่าวรถไถเงินล้านครับ อ่ะ มื้อนี้อยู่ กับเจ้า แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด อานนท์ขาเหล็กครับผม โอ้ทอสามนิ้วคือกันเพิ่นนี่ก็ได้ โก้คักเถอะเว้ยปะ หอบดินล่นๆครับ โอ้เบาๆ รอบเครื่องขึ้นอยู่บ่หัวหน้า โอ้รอบเครื่องศูนย์พี่น้องขนาดรอบเครื่องศูนย์ได้ยังซ้ำนี่เอา ถอยหลังเกียร์สาม อัน <laughs> แนวแนวรถเสียงบ่ดังครับพี่น้องครับเบิ้งก็ยังบ่เร็วมันเร็วอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เสียงบ่ดังซื่อครับ แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด พลังเทอร์โบครับผม นี่ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ฝานดินมาแบบจุกๆ หอบมากคู่บ่า โอ้ โอ้ติโถนี่สายหอบครับผม พลังสี่เจ็ดครับ โอ้การหอบดินไหม ห้วยบ่ทาหาใบมีดมาต่อกันอีกจักสิบเส้นอาจารย์ โอ้ย บ่ได้ยินเสียงเนาะ นิ่มแห้งครับเสียงทอ อันพรคันเร่งจังหอนสีหอนห้าแน่หน่อยหนึ่ง เอาฝานมาอีกครับ หน้าตำแก่พี่น้องเอ้ย หน้าสีมุมอยู่ครับแต่ว่าตำแก่ทั้งบนทั้งเจ้า L C เจ็ด ยู นะครับตำหลาย บ่รู้ว่า เป็นหน้าจังไดหน้า หน้าขุดเอาดินมั้งผมว่า ว่ามันรถไฟฟ้าไว้เพิ่นนี่ก็ได้ ได้ยินแต่เสียงเฟื่อง โอ้ ว่ามันรถไฟฟ้าใช่ปะว่ายินเสียง <laughs> เสียงโทรหาศูนย์งำเบิดวัน โอ้ย รถจังไดจะมามีเสียง เอาฝานมาอีกอาจารย์โดย รถหมวดนี่บ่ค่อยแล่นมากครับขี่เทรลเลอร์มาเบิดทั้งสามคัน อ่ะ เจ้าอานนท์เป็นคนลากดินยาวครับ เรือว่าเสียไป ผมพูนพี่น้องนั่นละมองต้นนารถเลยครับ พระขวานว่าท่านไปห้อมกันอยู่หุ่นเบิดแล้ววะโอ้ย โอ้ลากอยากลากเง่าเติบอยู่ครับ โอ้ยฟานดีครับเว้ยใบมีด หอบเป็นหอบอุ้มเป็นอุ้มครับ นี่ นี่ เบิ้งม่วนครับ โอ้ อ้าวท่านเล่นต่อเหรออย่าฟ้าวให้คอยไปทายสักคนจังเล่น <laughs> เราสร้างบ้านคนเล็กพี่น้องเบิ่งเนี่ยคุณ คุณ <laughs> โอ้ยเท่าอันนี้ เอาฝานมาอีกครับ โอ้ย รถไฟฟ้า รถพลังงานตัวนี้ ฝานมาอีกรอบหนึ่งเบ้อ ม่วนดีครับเว้ย อ่ะไว้จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำแน่กันเลยกันนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่และน้องไปซ้ำนี้สักกันนะครับผม สวัสดีครับผม